เจอครั้งแรกรู้สึกไม่ถูกชะตาเป็นเพราะอะไร เป็นได้ 2 ปัจจัยค่ะ ตัวแรกคือพลังงาน ตัวที่ 2 คือสัญญาเก่าจากอดีตชาติค่ะ พลังงานก็คือ เวลาที่คุณพบใครเป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกถูกชะตา เป็นเพราะคุณและเขามีคลื่นพลังงานที่คล้ายๆกัน ระดับพลังงานของเราจะขึ้นอยู่กับความคิดและความรู้สึกของเราค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณเจอใครแล้วรู้สึกไม่ถูกชะตา เป็นเพราะพลังงานของคุณและเขาไม่คล้ายกันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนพลังงานบวก เข้าไปอยู่ในออร่าของคนพลังงานลบ คุณจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่ชอบคนคนนี้ และในทางเดียวกัน ถ้าคุณเป็นคนพลังงานลบ แล้วเขาเป็นคนพลังงานบวก คุณก็จะรู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกอึดอัดที่ต้องอยู่ใกล้คนคนนี้ค่ะ ปัจจัยที่ 2 คือสัญญาเก่าจากอดีตชาติ หรือความคิดและความรู้สึกเก่าจากอดีตชาติ จากเคสสะกดจิตระลึกชาติของแนน เวลาที่คุณรู้สึกไม่ชอบใคร หรือรู้สึกไม่ถูกชะตากับใคร ในอดีตชาติ คุณก็รู้สึกแบบนี้กับเขาค่ะ เป็นเพราะคุณทั้งคู่เคยทำร้ายความรู้สึกกันและกันมาก่อนค่ะ เวลาที่คุณเจอเขาครั้งแรก คุณเลยรู้สึกไม่ถูกชะตากับเขาค่ะ